เราจะมีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่ได้รับมาตรฐานนะคะ และได้รับการแนะนำจากทีมแพทย์ของโรงพยาบาลด้วย
Minimum spending ของ Vara Vela ไม่มีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๋มค่ะ
ค่ะแป้งค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเทปแรกของ Present Tense นอกสถานที่ของเรา
เห็นเนาะ
ใช่
เออ
ก็วันนี้นะคะก็คือจริงๆเราอยากจะมาพูดคุยว่าหลังจากสถานการณ์โควิดที่ได้คลี่คลายไปแล้วเนี่ย คู่แต่งงานหลายๆคู่ที่เขา pending มา มีการเลื่อนมา หรืออะไรแบบเนี้ยที่ต้องมีการทำ research กันใหม่ มีการปรับเปลี่ยนแผนการกันใหม่ เขาจะต้องปรับเป็นในรูปแบบไหนบ้าง จะต้องทำยังไงบ้าง
เราก็รวบรวมเอาคำถามที่แบบมีลูกค้าที่ร้านเราแบบเออฝากถามพี่ผมพี่แป้งมาว่า อย่างการจัดงานช่วง New Normal เนี่ยมันมีมาตรการของสถานที่ปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้าง อย่างเช่นว่าเขาจะจัดงานได้กี่คน
อืม
จะจัดเลี้ยงได้ถึงกี่โมงกันบ้าง หรือว่ารูปแบบการทานอาหารต่างๆ การจัดเลี้ยงอาหารนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ในเทปเนี้ยเราจะพาไปดูสถานที่แต่งงานยอดฮิตในกรุงเทพสองที่ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่นี่กันก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราสองคนไม่น่าจะอธิบายอะไรได้อะเดี๋ยวจะเอาคำถามทางบ้านมาแล้วเดี๋ยวเราพา
ใช่
ไปเจอเจ้าของสถานที่ของที่นี่กันเลยไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะแพรนะคะพิชมารักษายศค่ะ ตำแหน่ง Executive Assistant Manager นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้บริหาร และก็ฝ่ายขายดูแลลูกค้าด้วยค่ะ
ตำแหน่งอย่างที่เราบอกจริงๆนะคะ มีอะไรถามคุณแพรได้หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคำถาม
ใช่ว่าช่วง New Normal การจัดงานแต่งงานมันจะเป็นยังไง
ได้เลย
แล้วก็หรือบางคนที่ยังไม่เคยรู้จักสถานที่นี้เพราะเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม
อ่า ค่ะ เปิดเพิ่งเอ่อปลายสิงหาปีที่แล้วเองค่ะ
คือ
สวยงาม
โอบใช่ไหม A
อ่าน อ่านถูกต้อง <laughs> แต่ว่าบางคนอาจจะออกเสียงผิดบ่อยค่ะ
U B E ถูกต้องใช่ไหมคะโอบ
จริงๆก็คืออ่านว่าโอบนะคะ มาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ แปลว่ารุ่งอรุณ
อ๋อ
อืมซึ่งเจ้านายเขาเลือกชื่อนี้มันเหมือนกับการโอบกอดในภาษาไทย
สิริมงคลทั้งนั้น
<laughs> ซึ่งชื่อนี้นะคะเราก็จะตรงกับวัตถุประสงค์ของโอบนะคะ ที่ตั้งใจให้เป็น Scenes of Event ค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของบ่าวสาวอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ค่ะ
ในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นตัวตนของเขาออกมา
อ๋อโอเค
ค่ะ
พื้นที่ส่วนตัวนี่แปลว่าเวลาบ่าวสาวจองที่นี่ก็คือใช้ได้
อันนี้
all area เลย
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในในสถานที่ในช่วง period การจัดงานของบ่าวสาวเลยนะคะ
โอเค เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ค่ะ ถูกต้อง วันงานเราจะมีการตั้งจุดคัดกรองค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานจากโรงพยาบาลนะคะ บ่าวสาวและแขกก็จะมั่นใจได้ว่าตัววัดอุณหภูมิอ่ะมันจะถูกต้องและแม่นยำนะคะ
อืม
แล้วก็ก่อนและหลังการจัดงานทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่ได้รับมาตรฐานนะคะ และได้รับการแนะนำจากทีมแพทย์ของโรงพยาบาลด้วย เพราะฉะนั้นแขกและบ่าวสาวมั่นใจได้
ค่ะ ก็เห็นมีแอปพลิเคชันไทยชนะ
ใช่ค่ะ จะให้แขกนะคะเอ่อลงทะเบียนเช็คอินเช็คเอาท์เข้าออกผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะด้วย
โอเค
อืมดี
โซนหลักๆเนี่ยเราจะมีห้อง Moonstruck นะคะ ห้อง Sun Touch แล้วก็โซน garden หรือว่า courtyard ค่ะ
อืม
ซึ่งจะกั้นระหว่างสองห้อง แนะนำจากห้อง Moonstruck ก่อนเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เรามาถึงห้อง Moonstruck นะคะ ซึ่งเป็นห้องสำหรับพิธีหมั้นของโอบค่ะ เวทีฝั่งโน้นจะเป็นเวทีฝั่งพิธีสงฆ์ค่ะ มีเซตโต๊ะหมู่บูชาอาสนะพระวางให้เรียบร้อย ส่วนเวทีฝั่งนี้จะเป็นเวทีฝั่งพิธีการ มอบของหมั้นสวมแหวนรดน้ำสังยกน้ำชาก็จะใช้เวทีฝั่งนี้นะคะ step เราก็จะคำนึงถึงผู้ใหญ่นะคะ เพื่อไม่ให้ step มันสูงเกินไป ผู้ใหญ่จะได้ขึ้นลงอย่างสะดวก capacity ในห้องนี้นะคะ ถ้าโดยปกติเราก็จะวางเป็นเก้าอี้หวายสีน้ำตาลได้สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็จะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าช่วง New Normal อะค่ะ ที่มีมาตรการของภาครัฐเนี่ย เราจะต้องมีการเว้นระยะห่างระหว่างเก้าอี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง เมตร ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ที่ค่ะ
แปดสิบที่จริงๆกำลังดี
กำลังดี เพราะว่าโดยปกติแขกงานเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ไม่เกินนี้ค่ะ โซนไฮไลท์ของทางโอบเลยก็คือโซน garden หรือว่า courtyard นะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์บันไดนะคะเดินขึ้นไปจะไปโผล่ตรงจุดนั้นนะคะ จะเป็นจุดโยนช่อดอกไม้แบบ outdoor ค่ะ แล้วก็สามารถใช้อีกหนึ่งจุดเป็นจุดไปรับตัวเจ้าสาวได้นะคะอ่าอย่างนี้แนะนำเลยนะคะว่าอาจจะปรับเป็นการโยนช่อดอกไม้ที่ผูกกับริบบิ้น แล้วก็เป็นการกระตุกลงมา เพราะเวลาเราถือริบบิ้นอะ
แยก
เราแยกๆเราจะเว้นระยะห่างกันได้นะคะก็อาจจะปรับเป็นอย่างนั้นแทน
อืมยังได้ช่อดอกไม้อยู่
ยังได้ช่อดอกไม้อยู่นะคะ ลองดูค่ะว่าดีไซน์ชอบแบบไหน
กลางคืนล่ะคะเป็นยังไงบ้างใช่
feel จะเป็นยังไงใช่ไหมคะโอเค เราจะมีแสงบรรยากาศสถานที่นะคะ เป็นแบบสีเหลืองอมส้มสวยๆเลย ให้ feel แบบคล้ายๆรีสอร์ทนิดๆนะคะ ถ้าตอนกลางคืนอยากจะนำเข้าพวกไฟมาเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ติดอะไร
ค่ะนอกจาก
ค่ะ
lighting ไฟตอนกลางคืนแล้ว มีอะไร
ไฮไลท์
ตรงไฮไลท์ตรง garden นะคะ เราจะมีการโลโก้บ่าวสาวนะคะ ไปที่ผนังด้านบนได้ ก็จะให้ feel แบบเท่ๆเก๋ๆไปอีกแบบ
น้อยแต่มาก
ใช่ น้อยหน่อยใช่ถูกต้อง wording นี้เลยค่ะ
น้อยแต่มาก
น้อยแต่มากมินิมอล
แล้วนอกจาก เอาจริงอีกไอเดียหนึ่งเพิ่งคิดออกทำ
อะไรเงี้ย
mapping คือแบบฉาย mapping เข้าตามแบบ
ใช่ทั้ง
อ๋อเหรอ
ตามตามใช่ตามเขาเรียกว่าตามอะไรอะตามสถาปัตยกรรม
เลย เป็น
<laughs> ตามกำแพง
อ๋อตามผนังอ่า
ใช่โค้งผนังกำแพงคือทุกโค้งอะถ้าสมมติว่ามาแบบแอบกระซิบคู่บ่าวสาวแบบว่า
ใส่
นิดนึงอะ
โอ้ใส่เก๋อะเขาบางคนก็ทำ mapping ไงมาเข้ากับสถาน
ใช่
อ๋อเออก็ก็เก๋ดีนะ
ที่ ใช่คืออาจจะไม่ได้มีไม่ได้เติมดอกไม้ไม่ได้อะไรแล้วเพราะว่าจริงๆมันก็เป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
garden อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทำ mapping แบบปึงปังปัง
โอ
ใช่มีแบบ
มาก้
ยไอเดียดีอะค่ะ
motion graphic เข้ามาแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
เอาเปิดดีเจ
อ
ใช่ใช่
ื ม
อ้ายจองเลย
<laughs> ห้องนี้เป็นไงคะชอบไหม ชื่อว่าห้อง Sun Touch ค่ะ
โอ้โห สั้น
เป็นห้องสำหรับการจัดเลี้ยงไม่ว่าเลี้ยงกลางวันหรือว่าเลี้ยงเย็นเราก็จะจัดที่ห้องนี้ รองรับแขกนะคะ ได้ถึงประมาณ สองร้อยสี่สิบ เป็นการจัดนั่งแบบ long table นะคะ แต่ถ้าช่วง new normal เนี่ยเราก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างระหว่างเก้าอี้กัน เราก็จะมีการแนะนำนะคะ
เหมือนเดิม
สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องอาหารค่ะ ที่เราอาจจะแนะนำลูกค้าให้เป็นเลือกแบบเสิร์ฟเป็นแต่ละบุคคล หรือว่า individual serve แทนในช่วง new normal นี้นะคะ
อย่าง individual serve เนี้ยคือต้อง
ดีเลยคิดมาครบ
ค่ะ
เป็น set menu หรือว่าสามารถเป็นบุฟเฟ่ต์ได้เหมือนเดิมหรือว่ายังไงคะ
อ่าจริงๆมีความเก๋ก็คือว่าเรามีเอ่อ catering partner นะคะเขาสามารถเซตเป็นบุฟเฟ่แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่แบบเสิร์ฟเป็น individual ให้นะคะ ก็คือแต่ละบุคคลเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่เพียงพอสามารถเรียกตักเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างนี้นะคะเพชรต้องเรียนก่อนสำหรับลูกค้าที่concern ว่ามันจะห้องมันจะร้อนหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่าแสงธรรมชาติเยอะเนาะห้องนี้นะคะหลังคาค่ะเป็นโพลีคาร์บอเนตนำเข้าจากอิสราเอล มันจะตัดร้อนได้ดีกว่ากระจกมาก ๆ ด้วย
ถึงว่า
<laughs> ไอ้ตรงกลมๆ อันนี้ก็คือท่อแอร์ทั้งหมดนะคะที่เราเห็นอยู่
แล้วเราก็เห็นเหมือนเดิมค่ะว่าการจัด lighting เขาคิดมาดีมากแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะจะจัด lighting จะเป็น lighting ตรงเวที แล้วก็ lighting ถ้าบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ มันจะเป็นไฟที่เรา set scene ไว้ให้อยู่แล้ว
Ceiling สูงสูงที่นี่สูงประมาณกี่เมตรคะ
ถ้าจากพื้นถึงเพดานตรงนี้นะคะ ประมาณ สี่จุดห้า แต่ถ้าถึงหลังคาก็จะประมาณ เจ็ด ค่ะ เราจะเน้นแสงธรรมชาติล้วนๆเลยแต่ว่า
ปกติจำนวนเท่าไหร่คะจำนวน maximum ปกติ
maximum อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบที่
ในเหตุการณ์ปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะที่นี่
ค่ะ
minimum spending อยู่ที่เท่าไหร่โดยทั้ง all area
เอ่อ ถ้าเป็นถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะคะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจะอยู่ที่
อืม
สองแสนห้าหมื่น ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ minimum ของวันธรรมดาต่อครึ่งวันเนี่ยค่ะก็จะถูกกว่านิดนึง และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับวันธรรมดาด้วยนะคะ สามารถคู่บ่าวสาวคู่ไหนนะคะ ที่สนใจจัดงานแต่งงานช่วงวันธรรมดาก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ หรือว่า Inbox Facebook ได้เลยค่ะ
ทางโอบเนี่ยมี facility อย่างอื่นสำหรับคู่บ่าวสาวอีกไหมเอ่ย
แน่นอนนะคะก็จะเป็นพวกห้องแต่งตัวนะคะ เราจะมีห้องแต่งตัวด้วยกันสองห้องนะคะ มีห้องแต่งตัวสำหรับเจ้าสาวโดยเฉพาะเลย แล้วก็ห้องแต่งตัวสำหรับญาติๆนะคะ ห้องแต่งตัวสำหรับเจ้าสาวอะค่ะเราจะมีshower room ในตัว มีการเซ็ตผ้าคลุมอาบน้ำผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวให้เจ้าสาวเรียบร้อยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวล
โอเคค่ะคุณแพทย์ถามเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับ
ค่ะ ได้เลย
ลูกค้าที่อยากจะหาที่ถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่มี
ค่ะ
rate ค่าบริการยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะสำหรับ Pre-wedding นะคะ ถ้าเป็นครึ่งวันไม่ว่าจะเป็นครึ่งวันเช้าหรือว่าครึ่งวันเย็นนะคะ rate จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะคะ แต่ถ้าเป็น full day ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อ๋อโอเคเพิ่มอีกห้าพันได้ทั้งวันเลยจ้าถ่ายเข้าไป
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ หาตากล้องทีมงานเข้ามาถ่ายรูปที่อบได้เลยนะคะ
อ๋อโอเค
ได้
ดีงาม
ทั้งหมดสวยงามทั้งหมด
โอเค
เอาละค่ะวันนี้ก็ยังไงก็ทาง Present Tense ก็ขอขอบคุณคุณแพรมากๆเลยเนาะ
โอ้ยินดีมาก
ใช่ทั้งคุณแพรแล้วก็ทั้งสถานที่โอบที่เปิดต้อนรับ
ๆค่ะ
Present Tense
โอ้ยน่ารักมากๆขอบคุณ
ทั้งคู่
ขอบคุณ
นะคะที่มาเยี่ยมเยียนกันนะคะขอบคุณนะคะโอกาสหน้ามากันอีกนะ
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ได้เลยค่ะไว้เจอกัน
ดีเผื่อเราแบบเอาชุดมาถ่ายกำลังคิดอยู่เผื่อมีแบบทำคอลเลกชันของชุดต่างๆ
โอ้ยรอ รออยู่เลยเนี่ย ได้เลยได้เลยค่ะ
เนาะ
ยินดีนะคะ
เร็วๆนี้เจอ Present Tense กับโอบอีกแน่ๆเนาะ
อ่า
โอเค
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
บ๊าย
โอเคบ๊าย
เลยค่ะ
บาย
บายน่ารักมูวี่
มุงมิงมุงมิง
ผมลืมถามว่ามีแพ็กเกจของพรีเวด
เอาละค่ะเราก็มาถึงสถานที่ที่สองของวันนี้กันแล้ว ก็สถานที่เนี้ยหลาย ๆ คนก็น่าจะคุ้นเคย ใครเคยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแขก
แขกรับเชิญ
ไปงานแต่งครั้งใดเป็นเพียงเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
แขกรับเชิญ
สะเทือนใจหลาย ๆ คนเคยมากันแล้ว เคยเห็นรูปเคยผ่านตากันแล้ว สถานที่นี้แบบสวยมาก ๆ แล้วก็ร่มรื่น
ใช่ มันได้ความรู้สึกอีกอีกอีก feel นึงไม่ได้เหมือนสถานไม่ได้เหมือนโอบที่แรกที่เราไปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็พาไปดูข้างในอีกทีนึง
ใช่
แล้วก็เราก็จะมาคุยกันว่าช่วง New Normal ช่วงเนี้ยค่ะ ที่นี่เขามีมาตรการยังไงบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ดูจนจบคลิป เพราะว่าตอนสุดท้ายเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษจากที่นี่ที่แบบมาบอกในรายการนี้รายการแรกด้วยค่ะ
ใช่ดูให้จบนะ
โอเคค่ะ
ขอร้อง <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปพบกับคนที่ดูแลสถานที่แล้วก็จะนำเราพาทัวร์แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ของในวันนี้กันเลย เดี๋ยวไปเจอเขากันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับค่ะสู่วาระเวลาการ์เด้นฮอลล์ค่ะ เมย์นะคะ เป็นสื่อสารการตลาดและประชาสัมพันธ์ที่วาระเวลาการ์เด้นฮอลล์ค่ะ
อ่า
โอเค
นี่ไปสถานที่ไหน คนที่ออกมาต้อนรับเราสวยทุกคนเลยเนาะ
สวยทุกคน
อืมขอบคุณค่ะ
ได้เลย
เราต้องมี makeup artist มากันแล้วล่ะ
งบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดแต่งเอง
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
โอเค
โอเค
ได้ค่ะ งั้นก็เราจะ
เข้าไปคุยกันข้างในเลยดีกว่า
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขออนุญาต
โอเค ปรบมือต้อนรับเข้าสู่รายการ
<laughs> ต้อนรับเข้าสู่วาระเวลาค่ะ
รายการ ใช
ใช่ค่ะ set up set up เราอาจจะเหมือนอยู่รายการ
โอ่เค
Variety Talk Show นิดนึง แต่ว่า
นิดนึง
ด้วยความว่า Social Distancing
ใช่ค่ะ ก็จะได้เห็นเลยว่าวันจริงเนี่ยเราเซตกันประมาณไหน อาจจะเว้นสักระยะนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอออย่างสถานที่เนี้ยมีความมี character เด่นยังไง
ค่ะ
หรือว่ามีอะไรที่แบบจูงใจแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยคู่แต่งงานที่เขาสนใจมาที่เนี่ย
อื ม
เขาชอบตรงจุดไหนเป็นหลัก
ได้ได้ค่ะ ก็วาระเวลา Garden Hall นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์เลยคือเป็น function hall ค่ะเอ่อของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้หลายฟังก์ชัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Wedding อย่างเดียวนะคะ ของเราเนี่ยเอ่อรองรับบริการได้ตั้งแต่ shooting นะคะอีเวนต์แล้วก็ Wedding ด้วยนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือวันนี้จะเป็น Wedding เนาะค่ะเอ่อของเรามีทั้งพื้นที่ทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor เอ่อพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆแล้วกันนะคะ อันนี้จะเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor อันนี้จะเป็นจุดเด่นของวาระเวลาค่ะ
ค่ะ จริงค่ะเข้ามาเรารู้สึกแบบ
เหมือนเข้าบ้าน
โอ้ เนาะ
ใช่ค่ะ
บ้านของบ่าวสาวที่เราจะมา
บ้าน
ใช่ คืออันนี้จะเป็นเน้นคอนเซปต์คือ Cozy Family เป็นหลักนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาสู่วาระเวลาเนี่ยเป็นเหมือนมางานในบ้านของบ่าวสาว บ่าวสาวเปรียบเสมือนเป็น host ของบ้านหลังนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ที่นี่มี minimum spending อยู่ที่เท่าไหร่
Minimum spending ของวาระเวลาไม่มีค่ะ
โอ้
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่มี
ของเราไม่มีค่ะ
คือสมมุติว่า ลูกค้าจัด ยี่สิบ คน ห้าสิบ คน
ใช่ก็จัดได้ค่ะ ก็หลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แสนห้าหมื่น นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วก็ สามแสนห้าหมื่น อันนี้ก็คือตาม step เป็นแพ็กเกจขึ้นไปค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มี minimum spending ว่าจะต้อง decoration ถึงเท่าไหร่นะคะ อาหารใช้เท่าไหร่ หรือจำนวน attendant เท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ฟังก์ชันของลูกค้าได้เลย
ดู flexible มากเลย
ใช่ค่ะ ของเราค่อนข้าง flexible ด้วยค่ะ
แต่ก็มีความเป็นส่วนตัวสูง
ส่วนตัวค่ะ เพราะว่าของเราเป็น private venue ด้วย คืออันนี้อาจจะค่อนข้างเข้าเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาหรือว่านัด
อ่า
ค่ะ
หมายนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องทำการนัดหมายล่วงหน้านะคะ เป็น appointment only นิดหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ
สถานการณ์
คุณเมย์แจ้งไว้บอกว่ามีการทำความสะอาดที่ถี่
ใช่
ใช่ไหมคะ
มากขึ้น
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คืออาจจะเข้ามา inspect สถานที่ได้นะคะ แต่อาจจะต้องนัดหมาย แล้วอาจจะต้องขออนุญาตเว้นในช่วงเวลาเพื่อที่จะให้สถานที่ดูแลทำทำความสะอาด หรือว่าฆ่าเชื้อในจุดต่างๆ ที่เป็นจุดสัมผัสสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนแล้วก็ถึงจะรับนัดในคู่ถัดไปค่ะ
ก็คือนอกจากการปกติเราจะมีจุดคัดกรองอะไรอย่างนี้เหมือนสถานที่ปกติไหมคะ
เอ่อจุดคัดกรองอันนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเอ่อผ่านจุดคัดกรองทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงบ่าวสาวด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนของการที่จะต้องลงทะเบียนนะคะเป็นแอปพลิเคชันของของไทยชนะนะคะ
อืม ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการปรับรูปแบบ
ค่ะ
ของธุรกิจนิดหน่อยระหว่างช่วงเวลาที่
อาค่ะ
เป็น add-on
ผ่านมาอะไร
คือจริงๆแล้ววาระเวลาเนี่ยเอ่อเรามี service ที่อ่าสามารถไปจัดงานแต่งงานได้ที่นอกสถานที่ด้วยนะคะ เนื่องจากที่เอ่อโควิดเนี่ยแหละนะคะ ก็อาจจะมีบ่าวสาวเอ่อบางคู่ที่อาจจะยึดฤกษ์ในวันนั้นเนาะเป็นวันฤกษ์ดี อุตส่าห์กว่าจะได้มาจากซินแสรอตั้งหลายอาทิตย์ละรอเป็นเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อาจจะอยากได้เป็นวันวันนั้น เราก็เลยทำเป็นแพ็กเกจขึ้นมานะคะ จะเป็น Wedding at Home นะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะยกวาระเวลาไปที่บ้านของคุณได้เลยค่ะ
ดีจัง
มีเอ่อทั้ง decoration แล้วก็ service ค่ะแต่ว่า
อยากจะให้แบบคุณเมย์ลองเดินพาเราเดินแนะนำหน่อย
อ่าได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมทุกห้องทุกซอกทุกมุมเลย
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะบริเวณนี้นะคะก็ชื่อว่า Duet Patio ค่ะจะเป็นสนามหญ้ากลางบ้านของเรานะคะ
ค่ะ
สังเกตว่าจะรายล้อมไปด้วยกำแพงต้นไม้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเอารูปมาตกแต่งได้นะคะกรณีที่บ่าวสาวเนี่ยมีรูปพรีเวดดิ้งอ่ะอันนี้แน่นอนว่าเยอะแน่ๆนะคะ
อ๋อค่ะ อืม
สามารถที่จะเอามาตกแต่งได้ทุกบล็อกเลยนะคะ
อ๋อ
เอ่อตรงนี้จะเป็นจุดที่ บ่าวสาวค่อนข้าง concern นะคะ ในส่วนของที่เป็นแสงแดดหรือว่าฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของเราจะซ่อนในส่วนของหลังคาไว้นะคะ
อืม
วันจริงถ้าสมมุติว่ากังวลมากก็สามารถที่จะเอ่อปิด cover พื้นที่บริเวณนี้ได้ทั้งหมด
อืม
นะคะ
ดีค่ะ
แล้วก็เอ่อด้านบนนะคะ อันนี้จะมีในส่วนของที่เป็นเอ่อเครื่อง อี วี เอ พี นะคะ ทั้งหมด แปด ตัว อันนี้เราจะเปิดให้ตลอดทั้งงานนะคะบรรยากาศจะ flow ขึ้นนะคะ
คืออากาศมันก็จะ
ก็จะมีลมออกมานะคะ
ดีเลยค่ะก็ไม่อึดอัดเนาะ
จะไม่ร้อนเกินไป
ใช่
ใช่
ถ้าฝนตกก็มีหลังคา
ค่ะมันก็จะระบาย
cover พอดี
ใช่ มันก็จะระบายไปสู่ที่ช่องลมด้านข้างด้านบน
อ๋อ
นะคะโอเค
แล้ว
ก่อนที่จะไปด้านหลัง อันนี้เมย์ขอ
ค่ะ
present ในส่วนของประตูก่อนละกันเนาะอันนี้จะเป็นประตูที่เป็น
อ่าโอเค
signature ของวาระเวลาเลยนะคะ มาถึงปุ๊บเนี่ยบ่าวสาวทุกคู่ถ่ายรูปบริเวณนี้นะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่าเป็นวาระเวลา
อยู่ที่วาระเวลา
ใช่ ก็ห้องนี้นะคะจะชื่อว่าห้องวาระเวลา Chamber ค่ะ หลักๆแล้วห้องนี้จะเป็นห้องที่สำหรับเอ่องานเลี้ยง
ค่ะ
นะคะ ก็เราก็จะทานเลี้ยงกันที่ห้องนี้ ถ้าสมมติว่าเอ่อบ่าวสาวใช้ห้อง Overture นะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นสนาม Duet สำหรับทำพิธีการทั้งหมดแล้ว แล้วก็จะเก็บไว้ห้องนี้นะคะ เป็นห้องไฮไลท์นะคะ เป็นห้องทานเลี้ยงนั่นเองค่ะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อห้องนี้นะคะจะจัดโต๊ะเนี่ยเป็นลักษณะเป็นแบบ long table ค่ะเอ่อสามารถได้สูงสุดแถวหนึ่งคือ ห้าสิบ ที่นั่งนะคะ max สุดได้ สาม แถวก็คือได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งค่ะ หลักๆห้องนี้เนี่ยก็จะได้เห็นว่ามีเป็น Facility นะคะ ระบบแสงสีเสียงนะคะ อันนี้เรา provide ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนี้นะคะจะชื่อว่าห้อง Signature Lounge ค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยสามารถทำพิธีการได้นะคะเอ่อจะเป็นพิธีการพิพิธีสงฆ์ก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าห้องนี้เนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ หรือว่าห้องนี้เนี่ยก่อนที่จะมีงานนะคะ สามารถทำเป็นห้องแต่งตัวสำหรับเอ่อผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวได้นะคะ เนื่องจากที่ว่าเรามีห้องอาบน้ำอยู่ในตัวที่ห้องนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราเป็นห้องแต่งตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว สามารถ turn set ค่ะ เป็นห้องสำหรับ วี ไอ พี ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ที่นั่งนะคะ
พี่
ค่ะบริเวณตรงนี้นะคะก็จะชื่อว่า Arches Lawn ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับที่จะวางเป็นเหมือนลายอาหาร
อื
นะคะ อันนี้ก็จะสังเกตว่าจะ
ม
connect กับหอด้านในนะคะประตูทั้งหมดนะคะจริงๆเปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม ไว้แต่ว่า
ตรงนี้สามารถวางได้ตั้งแต่ เอ่อ บุฟเฟ่นะคะ ค็อกเทลนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะวางซุ้มอาหารได้ด้วยค่ะ แต่ว่าบ่าวสาวก็จะกังวลว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นแบบว่า โอ้ย outdoor มากเลยนะคะ
Outdoor อืม
จริงๆแล้วเรามีหลังคาที่จะปิดพื้นที่ตรงนี้นะคะ
อ๋อด้านบนอันนี้ก็โยง
อันนี้ ใช่ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าเป็นใบมงใบไม้หรือฝนตกอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถปิดได้เลยค่ะ ส่วน decoration ก็จะเป็นพวกไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไฟปิงปองแบบเก๋ๆน่ารักอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่
โรแมนติก
ใช่ ก็ทำให้บรรยากาศอบอุ่นนะคะ
อ๋อ อืม
เป็นกันเองมากขึ้นค่ะ
โอเค
ค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะชื่อว่าห้อง Trio Atelier ค่ะ หลักๆแล้วห้องนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์มากกว่านะคะ แต่ว่าสามารถทำพิธีการได้นะคะ ก็เป็นพิธีสงฆ์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าห้องนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเหมือนกัน เหมือนห้อง Signature Lounge เลยนะคะ
อืมแต่ก็จะ แขกได้เยอะกว่า
ใช่ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็สามารถจุแขกได้ทั้งหมดจริงๆแล้วคือประมาณ เจ็ดสิบ ท่านนะคะ แต่ถ้าสำหรับพิธีสงฆ์เนี่ยมันก็จะมี stage พระนะคะ แล้วก็ตาลปัตรอาสนะอะไรที่เราเตรียมไว้ให้ อันนี้เอ่อพื้นที่ของการนั่งอาจจะลดน้อยลงนิดนึง ก็จะเหลือประมาณ สี่สิบ ที่นะคะ หรือ สี่สิบห้า อันนี้ก็ได้
ก็พอเนอะเพราะปกติพิธีสงฆ์จะมีแต่ครอบครัวและญาติญาติ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็ญาติๆเท่านั้นเอง
ค่ะงั้นก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราดูกันครบทุกห้องแล้วก็เดี๋ยวขอเวลาไปแบบเราไปนั่ง
ค่ะ
นั่งพักกันบ้างเถอะ
พักแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับโปรโมชั่นอะไรกันนิดนึงเพราะหลายๆคนเราเปิด้ตัวตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะมีโปรเด็ดๆเอาไว้รอ่ไว้เปิดตอนท้าย
ได ใช โปรพิเศษแน่นอนค่ะ
เมื่อยมากคุณเมย์พาเดินรอบกี่ตารางเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพัน ตารางเมตรค่ะ
หนึ่งพันตารางเมตรทุกซอกทุกมุม
วันนี้ฉันต้องเดินให้ได้หนึ่งหมื่นเก้า
<laughs> ใช่ค่ะ
นะทุกซอกทุกมุมขอบคุณคุณเมย์จริงๆ
ยินดีเลยค่ะยินดีที่ Present Tense เข้ามาที่วาระ
อืม
โอ้
เวลานะคะ
ยดีใจขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณเมย์ถามอีกนิดสุดท้ายแล้วก่อนที่จะ
ค่ะ
bye bye ตอนนี้โปรโมชั่นมีอะไรบ้างไหมคะ
เออ
มีค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจัดงานที่วาระเวลานะคะ แล้วก็เอ่อวางมัดจำนะคะ ภายในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะเราก็จะมีเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
อืม
จะชื่อว่า Mid Year Gift Box ค่ะ เป็นเหมือนของขวัญกลางปีให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ต้องบอกที่มาที่ไปนิดนึงนะคะ โปรโมชั่นนี้เนี่ยเราเอ่อมีเพื่อที่จะตอบแทนลูกค้าแทนคำขอบคุณดีกว่านะคะว่าเอ่อจากสถานการณ์ของโควิดเนาะอันนี้ก็เรายังได้รับความเชื่อใจไว้ใจแล้วก็วางใจนะคะสำหรับ
อืม ค่ะ
อืม
ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามานะคะเอ่อติดต่อเข้ามาตลอดเลยอ่าอันนี้ก็
อืม เออดีจัง
อืม
อันนี้เราก็เหมือนใช่ก็
ยอดฮิตจริง
ใช่
เป็นเหมือนของขวัญพิเศษให้กับลูกค้านะคะเอ่อภายใน
ๆอืม
Gift Box นี้นะคะภายในของขวัญนะคะก็จะมีเป็น
จะเป็น
Gift Voucher ให้นะคะแล้วก็จะมีเป็นนาฬิกา
อ๋อ โอเค
Apple Watch อันนี้ก็คือจะได้
อ่ะมาฉันถือให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ จะได้ลิงก์กับวาระเวลาอ่
ลอง
อืมโอ้จริงเพราะว่ามีคอนเซ่ปต์นะ
าใช
only time will tell
ใช่ Only Time Will Tell <laughs> ค่ะ
แปลว่าอะไรนะ
อันนี้ก็คือจะเป็น Apple Watch นะคะสำหรับเอ่อลูกค้านะคะให้พิเศษหนึ่งเรือนค่ะ
อืม
ใช่
ไม่ครัวสองเรือน
<laughs>
แล้วใน voucher เออเรายังไม่
voucher นี้สองหมื่น
ค่ะ
ถึง
ห้า
เอ
voucher voucher มีอะไรบ้าง่คะ
อใน voucher นะคะก็จะมีส่วนลดเงินสดอยู่ที่เอ่อสองหมื่นห้าพัน บาท
อื
นะคะแล้วก็จะมีเป็น
ม
gift voucher สำหรับสถานที่ที่สำหรับถ่าย pre wedding นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น family portrait ก็ได้ อันนี้ฟรีค่าสถานที่ไปเลยนะคะ
กี่ชั่วโมงคะ
อันนี้ก็คือใช้ได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะใน
โอ้โห ทั้งวี่ทั้งวัน
หนึ่งวัน ใช่เอ่อ all area นะคะ ใช้ได้ทั้งหมดทั่วบริเวณของวาระเวลาเลยใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
คุ้มมาก
พิเศษสุดๆไปอีกนะคะ ก็คือเอ่อลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่แต่งงานในปีนี้
อ๋อ คือต้องจ่
ใช
องภายในวันที่โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่
รวมสิ
เก้า สิงหา แล้วถ้าแต่งภายใน่ปีนี้อีก
ใช
ก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นบาท
ใช่
โอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ
บวกเป็นเท่าไหร่อ่ะ
บวกเป็น
สองหมื่นห้าหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่นห้า
สามหมื่น
ใช
แล้วก็ Apple
ห้าอ่ะคนนี้คิดเร็
่
Watch เอ่อ
ว
Apple Watch ไม่รู้เท่าไหร่
อ่าได้หลายอยู่นะ
มูลค่าใช่ค่ะ
หลายอยู่หลายอยู่
เออใช
แล้วก็บวกกั่บค่า ซึ่งปกติมันก็ต้องมี
Pre-wedding
ใช
ค่าจ่าย
ใช่ค่ะสถาน
่
ค่าสถานที่ค่ะพรีเวดดิ้งอยู่แล้ว
ที่
เออ
ใช่ค่ะหลักๆก็คือได้ส่วนลดอยู่ที่
อืม
สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่แต่งปีนี้
อืม
แล้วก็จะมี Gift Voucher สถานที่สำหรับ Pre-wedding ค่ะ แล้วก็ Family Portrait ค่ะ
อืม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอเก็บกลับไป
วันนี้ขอบคุณ
ได้เลยค่ะ
คุณเมย์มาก
ใช
ๆ ที่ให้เรา
ค่ะ
่
เข้ามานะคะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะโอ
ยินดี
นะคะ
เคขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
บ๊ายบาย <laughs>
อ่ะอ่ะบ๊ายบาย